เปิดตัวแล้ว Motorola Moto G หกสิบสี่ ห้า จี สมาร์ทโฟนที่ใช้ชิป Dimensity เจ็ดพันยี่สิบห้า รุ่นแรกของโลก ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัว Moto G หกสิบสี่ ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่มาพร้อมชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดพันยี่สิบห้า รุ่นแรกครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อม Touch Sampling และ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดพันยี่สิบห้า Octa-core ความเร็วสูงสุด สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบบริการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย MIUI ให้กล้องหลัง สอง ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส และเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบแปด องศา รองรับการถ่ายมาโคร ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดสาม มี ห้า จี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สาม สีคือ Mint Green Pearl Blue และ Ice Lilac ให้แบตเตอรี่มาที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ สมาร์ทโฟน Moto G หกสิบสี่ ห้า จี จะมีการประกาศราคาเพิ่มเติมเร็วๆนี้นะครับ